สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง NEX XL นะครับผมไม่ต้องสงสัยว่าเสียงผมทำไมเป็นอย่างนี้ผมอยากเปลี่ยนเองทำไมล่ะอ่าวันนี้เราอยู่ในกิจกรรม Booyah Day นะครับผมเราจะมาสุ่ม skin UMP กัน อืม skin ใหม่ด้วย ซึ่งเราก็ได้เติมเพชรมาประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า เพชรนะครับท่านผู้ชม เราจะได้เหมาหรือไม่นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูเหมือนมีกิจกรรมนี่ไงกิจกรรมเติม เติมครบเก้าสิบเก้าเพชรได้กล่องอ่ะท่านผู้ชมผมก็ได้ไปเติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ แค่ที่จะไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู skin ปืนหน่อยละกัน หืมโคตรเท่บาดใจ อืมเรื่องหนึ่งก็เท่ อื้อหือไหนเราไปรับของก่อนอือ เติมครบนะครับกิจกรรมเติมครบครบได้เพชรนะครับผม นี่ไปรับกล่องของเรา สิบกล่องน่าจะได้ประมาณ เลเวลสองอยู่มั้ง อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับท่านผู้ชมเราจะไปเริ่มสุ่มกันเลย อือหือท่านผู้ชม นี่นะครับกิจกรรมเริ่มมีเยอะแยะมากมายนะครับแต่ผมจะเอา skin ปืนนี้นะครับให้ได้อุ้ย กระเป๋าโคตรเท่เลยพี่น้อง แต่ก็ไม่เท่เท่า UMP อยู่แล้วแล้ว ผมต้องเอามาครอบครองให้ได้ มาเริ่มสุ่มเลยแล้วกันนะผู้ชมนะ ไม่เป็นการเสียเวลาก้าวเพชรแรกไป ออกเลยนะปืนขอให้ออกจะได้ประหยัดเพชร อุ้ย กระเป๋าหานี่เฉย ทีแต่ก็สวยนะท่านผู้ชมนะ อือสวยเอาเรื่อง แต่ก็ไม่อยากได้อ่ะอืมมีได้ skin UMP มากกว่าไปไปไป อืมยี่สิบเก้าเพชรครับ ตึ๊ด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  อ่าอายา โอ้โห เกลือครับ ไปครับหมุนต่อยาวๆครับผม น่าจะออกอันสุดท้ายแล้วนะผมว่า skin ปืน เฮ้ย กล่องศพ เฮ้ยทำไมมันได้ของดีแต่ไวยังวะ เออช่างมัน skin ปืนเนี่ยรู้จักออกไหมแต่สี่อันแล้วนะท่านผู้ชม ไปไปไป ไป แอร์บอร์ดเฉยเลย นี่ทำไมไอ้พวกเกลือๆแม่งไม่ออกก่อนวะ เอาแล้วท่านผู้ชมนะ ไปครับ เออ ยายาโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม ดูสิเหลือสองอันแล้วท่านผู้ชม ผมไม่อยากได้แล้วไม่อยากได้ขอไม่เหมานะเจมนะ โอ้โห สามร้อยกับสี่ร้อยเก้าเก้า ขอไม่เหมานะเจมนะ เจมกูขอร้อง เนี่ยเนี่ย UMP เนี่ยเอามาให้หน่อยไป เอ้ยเอ้ย ไหนก็ต้องเหมาอยู่ดีครับท่านผู้ชมเย้ ก็สวยเราเตรียมเพชรมาเพื่อเหมาเลยนะครับ ผมรู้ว่ากิจกรรมนี่มันล็อก อ่ะท่านผู้ชมก็ไม่มีอะไรแล้วเอ้ยชุดนี้อยากได้ว่ะ ไม่ช่างมันไม่มีเพชร อ่ะมานะครับท่านผู้ชมเรามาดู สกินปืนใหม่ของเรากันเลย นี่มันโคตรเท่ ของโคตรดี ไม่มีตังค์อัพเวลเจ็ดนะคนดู นะอัพเวลสองก็จะสามสิบโทเค็นนะ อือหือเวลเจ็ดอือหือ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เออเรามีกล่องอยู่นี่นะเราไปเปิดกล่องกันดีกว่าครับท่านผู้ชม เนี่ยสิบกล่องเนี่ยได้ได้เวลสองอยู่อันนี้เปิดเปิดไปก่อนไป นี่เปิดเอ้ยสิบเอ็ดกล่องนี่ว่า โอ้โหเก้าอันท่านผู้ชมเก้าอันเหลืออยู่โอ้สิบอัน เย้เด้อ เอาเรื่องเอาเรื่อง อือหือ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหแล้วได้หกสิบโทเค็นเลยนะท่านผู้ชมนะ อัพไปเลยสิรออะไร ใช้ สแตง แถบชื่อสังหารนะโคตรสวยเลยท่านผู้ชมดูดิ ก็ไม่มีตังค์แล้วนะครับ มีอัพแค่เวลสองเนี่ยโอ้โหเวลสามก็เท่
เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ